สวัสดีค่ะ คลิปนี้ฟางจะชวนทุกคนมาทำอโวคาโดโทสต์ค่ะ เมนูอาหารเช้าง่ายๆ ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ สำหรับส่วนผสมในวันนี้ก็จะมีขนมปังโฮลวีต อะโวคาโด แล้วก็ไข่ไก่นะคะ สำหรับเครื่องปรุงจะมีเกลือและก็พริกไทยเท่านั้นค่ะ ขั้นตอนแรกฟางจะนำขนมปังโฮลวีตเข้าไปอบในหม้อทอดไร้น้ำมัน อุณหภูมิที่ 160 องศาเป็นเวลา 5 นาทีนะคะ และระหว่างรอขนมปังสุกนะคะ ฟางจะนำไข่ไก่ลงไปต้มให้สุกก่อนนะคะ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเรามาทำตัวอะโวคาโดกันนะคะ นำอะโวคาโดมาปอกเปลือก จากนั้นก็นำเนื้ออะโวคาโดมาบดให้ละเอียดเลยนะคะ หลังจากที่เราบดเนื้ออะโวคาโดจนได้ที่แล้วนะคะ ฟางจะปรุงรสด้วยพริกไทย เกลือ แล้วก็น้ำมะนาวเล็กน้อยนะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเดี๋ยวเรามาทำตัวอะโวคาโดโทสต์กันเลยนะคะ นำเนื้ออะโวคาโดที่เตรียมไว้มาปาดบนขนมปังให้ทั่วๆเลยค่ะ พอได้แล้วฟางจะนำไข่มาเรียงบนโทสต์ให้สวยงามเลยค่ะ โรยพริกไทยนิดหน่อยเพื่อความหอมนะคะ เสร็จแล้วค่ะ อะโวคาโดโทสต์ เมนูอาหารเช้าง่ายๆ และมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องฟางด้วยนะคะ